แตงโมหวานเจี๊ยบ หวานฉ่ำเลยค่ะ มีความสุขมาก ไปไปกับใครที่ทุกคนก็รู้ค่ะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมากดูแลยิ้มตามเลย ขอบคุณค่ะ แตงโมหวานเจี๊ยบ หวานฉ่ำเลยค่ะ เป็นทริปที่มีความสุขมากนะคะ มีความสุขมาก อันนี้แหละค่ะ อันนี้แหละค่ะ ช่องหลักที่ดูอยู่เนี่ยแหละค่ะ
สั่งแล้วค่ะ
ไม่เห็นคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มัน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่งโหลดอยู่ ไม่มีอะไรค่ะ แค่แบบแกะของขวัญซื้อของให้ตัวเองเฉยๆค่ะ ไปกับใครคะ ไปกับใคร ไปกับใครที่ทุกคนก็รู้ค่ะ เนื้อกันแดด กันแดดตัวใช่ไหม
สครับหน้าเราสักครู่นะจ๊ะ
ไปเที่ยวไปญี่ปุ่นมาค่ะ ตอนแรกจะไปยุโรป แล้วโอทำวีซ่าไม่ทันค่ะ คือมีแผนว่าจะไปยุโรปเลยนะคะ แล้วก็เอ่อวีซ่าต้องใช้เวลาทำประมาณ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันถึงหนึ่งเดือนแล้วแล้วแล้วแต่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวยุโรปเราเอาไว้ไปตอนสิ้นปีแล้วกัน ไม่ทันก็เลยไปอันนี้ก่อน ยิ้มอะไรเอามาดูบ้าง <laughs> มา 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 เอามือถือไปเลย <laughs> เอา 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 เอาไปอ่านเอาไหมคะ เอา เอาไปอ่าน เราจะได้รู้ เรา เราจะได้รู้กันไม่เยอะ เอามือถือไปอ่านกัน
หมดค่ะสครับกับกันแดด
<laughs> หมดค่ะ